สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing อยู่กับปอมชริดาพรหมโยธีค่ะที่ผ่านมามีรายงานหลายฉบับที่เผยว่าจีนนั้นได้ทำการลดซื้อดอลลาร์สหรัฐและก็รัฐบาลจีนได้สั่งให้ธนาคารลดการทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับดอลลาร์ค่ะมาตรการเหล่านี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ระยะยาวเพื่อผลักดันให้เงินหยวนนั้นมีบทบาทมากขึ้นในระบบการเงินโลกค่ะซึ่งตรงนี้นะคะอาจจะเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจระหว่างประเทศอย่างถาวรค่ะ สงครามภาษีระหว่างสหรัฐกับจีนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเมื่อสหรัฐประกาศขึ้นอัตราภาษีบางรายการสูงถึง 145% ทำให้ภาคส่งออกของจีนต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนักและตลาดโลกต้องเผชิญกับความผันผวนนักลงทุนเริ่มมองหาวิธีหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่ากลยุทธ์ล่าสุดของจีนในการสร้างเสถียรภาพของค่าเงินหยวนนั้นทำอย่างไรกันบ้างค่ะ จีนเลือกใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Window Guidance ซึ่งเป็นเครื่องมือการเมืองเศรษฐกิจที่ใช้โดยธนาคารกลางและหน่วยงานกำกับดูแลเพื่อชี้นำพฤติกรรมของสถาบันการเงินโดยไม่ออกกฎเกณฑ์ที่มีผลผูกมัดทางกฎหมายอย่างเข้มงวดในระบบนี้ใช้การชี้แจงด้วยวาจาและกระบวนการกระตุ้นเชิงศีลธรรมค่ะเพื่อให้ธนาคารปรับแนวทางการดำเนินงานให้อยู่ในทิศทางที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ธนาคารของรัฐถูกสั่งให้ลดการซื้อดอลลาร์โดยใช้เงินทุนของตัวเองค่ะ แนวทางนี้ไม่ได้หมายความว่าดอลลาร์จะถูกแบนออกไปอย่างสิ้นเชิงนะคะแต่เป็นการลดบทบาทของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐในธุรกรรมทางการเงินค่ะมาตรการนี้ยังรวมถึงการตรวจสอบธุรกรรมของลูกค้าอย่างเข้มงวดเพื่อควบคุมการเก็งกำไรในตลาดแม้ว่าจะเป็นมาตรการชั่วคราวแต่กลับส่งสัญญาณชัดเจนว่า จีนมุ่งลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐในระยะยาวค่ะก่อนหน้านี้จีนใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Macro Prudential Assessment หรือ MPA เป็นนโยบายประเมินความเสี่ยงต่อเสถียรภาพระบบการเงินเพื่อที่จะผลักดันให้เงินหยวนนั้นมีบทบาทในธุรกรรมระหว่างประเทศค่ะ โดย MPA เป็นกรอบการประเมินที่เริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 มกราคมปี 2016 เพื่อบริหารความเสี่ยงในสถาบันการเงินและส่งเสริมความโปร่งใสในตลาดค่ะหนึ่งในนโยบายภายใต้ MPA ก็คือการกำหนดสัดส่วนขั้นต่ำของธุรกรรมการค้าข้ามพรมแดนที่ต้องใช้เงินหยวน โดยล่าสุดนะคะได้มีการปรับจาก 25% เป็น 40% ค่ะทั้งนี้ธนาคารใดที่ไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นี้อาจจะต้องเผชิญกับผลกระทบจากคะแนนตรวจสอบด้านกฎระเบียบที่ลดลงซึ่งจะมีผลต่อโอกาสในการขยายกิจการในอนาคตค่ะ นอกจากนี้จีนยังได้ปรับปรุงระบบการชำระเงินในเซี่ยงไฮ้เพื่อลดค่าธรรมเนียมและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศด้วยค่ะ คำถามที่มักถูกหยิบยกขึ้นมาทำไมจีนนั้นไม่ปล่อยให้ค่าเงินหยวนอ่อนค่าลงอย่างรุนแรงเพื่อกระตุ้นการส่งออก แต่ก่อนที่จะไปถึงคำตอบนะคะ ปอมขอฝากร้านป้อมปราการออยค่ะ ร้านของรุ่นน้องปอมเองนะคะ ให้บริการน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ รถยนต์มอเตอร์ไซค์แล้วก็เรือค่ะ รับบัตรเครดิตไม่คิดค่าธรรมเนียม แล้วก็ยังมีบริการนอกสถานที่ฟรีด้วยค่ะ ใครที่มีปัญหาอยากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ ติดต่อช่างทีมได้ตามหน้าจอนี้เลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าทำไมจีนไม่ให้ค่าเงินหยวนนั้นลดลงอย่างรุนแรง แม้ว่าการลดค่าเงินจะช่วยให้สินค้าจีนมีราคาถูกลงในตลาดโลกนะคะ แต่ว่าผลข้างเคียงก็คือความเสี่ยงจากการไหลออกของเงินทุนค่ะ และลดความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจภายในด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ธนาคารกลางจีนก็เลือกใช้วิธีควบคุมความผันผวนอย่างรอบคอบ เพื่อให้หยวนนั้นมีเสถียรภาพและสร้างความน่าเชื่อถือในฐานะสกุลเงินสำรองในอนาคตค่ะ ฟังดูตรงนี้แล้วประมาณว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามค่ะ ศาสตราจารย์ศรีจุนยางจากมหาวิทยาลัยการเงินและเศรษฐศาสตร์เซี่ยงไฮ้ระบุว่า ปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของจีนช่วยหนุนความมั่นคงของเงินหยวนค่ะ เขาบอกว่า หยวนมีความผันผวนน้อยกว่าสกุลเงินอื่นๆ และมีเสถียรภาพมากกว่า เป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำกว่าการถือครองสกุลเงินอื่น และโอกาสในการถูกลดค่านั้นค่อนข้างต่ำค่ะ นอกจากนี้ข้อมูลเศรษฐกิจล่าสุดยังสะท้อนถึงแนวโน้มเชิงบวกค่ะ อย่างกำไรสุทธิของบริษัทขนาดใหญ่ในเดือนเมษายนของจีนนะคะ เพิ่มขึ้น 3% เมื่อเทียบกับปีก่อน ช่วงมกราคมถึงเมษายน กำไรของบริษัทเหล่านี้เพิ่มขึ้น 1.4% ค่ะ แถม GDP ไตรมาสแรกของจีนนั้นยังเติบโต 5.4% ค่ะ โดยคาดการณ์นะคะว่า GDP จีนในปีนี้จะอยู่ที่ประมาณ 19.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้จีนนั้นกลายเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับ 2 รองจากสหรัฐ ด้านมูลค่าการนำเข้าและส่งออกในปี 2024 ของจีนอยู่ที่ 43.8 ล้านล้านหยวน คิดเป็นประมาณ 6.1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ทั้งนี้ผู้ว่าการธนาคารกลางจีนกล่าวในเดือนมกราคมค่ะว่า 30% ของธุรกรรมการค้าข้ามพรมแดนดำเนินการด้วยเงินหยวนค่ะ ในขณะที่จีนผลักดันให้เงินหยวนมีบทบาทมากขึ้น ข้อมูลจาก IMF ระบุว่า ดอลลาร์สหรัฐซึ่งคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 58% ของสินทรัพย์สำรองระหว่างประเทศกำลังเผชิญกับแนวโน้ม de-dollarization และมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาด้วยค่ะ นักวิเคราะห์จาก JP Morgan รายงานว่า De-dollarization กำลังเกิดขึ้น เนื่องจากว่านักลงทุนทั่วโลกนั้นเริ่มลดการถือครองสินทรัพย์ที่เป็นดอลลาร์สหรัฐ จากความไม่แน่นอนในนโยบายเศรษฐกิจของสหรัฐเองค่ะ อีกทั้งเทคโนโลยีทางการเงินที่สนับสนุนการทำธุรกรรมข้ามพรมแดนด้วยสกุลเงินอื่น ๆ อย่างหยวนนะคะ ก็กำลังเข้ามามีบทบาทในการลดความจำเป็นของการใช้ดอลลาร์สหรัฐค่ะ โดยสรุปจีนนำมาตรการลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ผลักดันให้เงินหยวนนั้น กลายเป็นสกุลเงินสำรองในเวทีโลก ด้วยกลยุทธ์ที่หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Window Guidance พร้อมกับการบริหารความเสี่ยงผ่าน Macroprudential Assessment ช่วยกำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำในการใช้เงินหยวนในธุรกรรมข้ามพรมแดน และสร้างเสถียรภาพให้กับค่าเงิน ตัวเลขเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของจีน รวมทั้ง GDP ที่สูง และการค้าระหว่างประเทศที่มีมูลค่ามหาศาล เป็นหลักฐานยืนยันพื้นฐานในการผลักดันให้เงินหยวนมีบทบาทสำคัญในเวทีโลกค่ะ อีกทั้งแนวโน้ม de-dollarization ที่แสดงให้เห็นว่าดอลลาร์สหรัฐกำลังสูญเสียบทบาทในฐานะสินทรัพย์สำรองระดับโลก เป็นภาพรวมที่บ่งบอกว่าโลกกำลังเคลื่อนเข้าสู่ระบบการเงินที่มีหลายขั้วและสมดุลอำนาจที่ใหม่ขึ้นค่ะ สิ่งที่เรากำลังเห็นในวันนี้ไม่ใช่แค่การตอบโต้ต่อความท้าทายจากสหรัฐนะคะ แต่เป็นการวางรากฐานสำหรับอนาคตใหม่ของระบบการเงินโลก ซึ่งจีนได้ใช้กลยุทธ์ระยะยาว เพื่อให้เงินหยวนมีบทบาทในเวทีโลกอย่างแท้จริงค่ะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ และขอบพระคุณสำหรับการติดตาม ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ หรือว่าจะกด Super Thanks ให้ปอมด้วยก็ได้นะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ปอมชาริดาพรหมโยธีและ Good Sharing ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ